กราบสวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนธันวาคมสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องซิกแนลทองคำสกุลเงินนะครับนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลย วี ที Market กับ PROMOTION ใหม่ Lots of Gold ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Forex for You กับ PROMOTION ใหม่ชวนมากยิ่งได้มากชวนเพื่อนของคุณเข้ามาเทรดกับเราในวันนี้ รับทันที ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ XM ครับก่อนสิ้นเดือนนี้ PROMOTION โบนัสเงินฝาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์ยังคงมีอยู่นะครับ สวัสดีนักลงทุนครับผมสรุปข่าวเช้ากับกระผมคูเปาในช่วงเช้าวันนี้ โดยภาพรวมแล้วสถานะตลาดก็ยังตกอยู่ทางฝั่งของ Risk On นะครับแต่ว่าในช่วงของคืนที่ผ่านมาเนี่ยเรียกได้ว่าน่าสนใจเลยทีเดียวเพราะว่าดัชนี Dollar Index อยู่ๆก็มีการขยับปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาครับผมก็เลยรีบไปหาดูข่าวสารจากสำนักข่าวนะครับพบว่าไม่แน่ใจว่าเป็นช่วงของคริสต์มาสเบรกด้วยหรือเปล่านะครับหลายสำนักเนี่ยไม่ได้มีการรายงานข่าวสารอะไรใหม่ๆให้ผมเลยไม่ว่าจะเป็น Forex Live เอฟ เอ็กซ์ Street รวมไปถึง Kitco นะครับแล้วก็ตัวของ Investing เหมือนกันมีการรายงานไว้ว่าราคาทองคำนะฮะมีการปรับตัวอ่อนค่าเพราะว่า Dollar Index เนี่ยแข็งค่าขึ้นมานะครับประกอบกับตัวของยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่มีการปรับตัวอ่อนค่าเช่นเดียวกันอ้าวงงกันเลยครับดอลลาร์แข็งยิวพันธบัตรร่วงแล้วก็ตัวของราคาทองคำมีการปรับตัวสูงขึ้นตัวนี้ก็ต้องบอกกับนักลงทุนก่อนครับว่าการเคลื่อนไหวในช่วงของปีใหม่เนี่ยความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ได้เหมือนเดิมนะครับซึ่งมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ผมก็เลยต้องแนะนำนักลงทุนว่าถ้าเราเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยมันมีการปรับตัวอ่อนค่านักลงทุนคงจะต้องไปดูก่อนแล้วว่า Dollar Index นะหรือว่ายิวพันธบัตรรัฐบาลตอนนี้เนี่ยที่เขากำลังมีการเคลื่อนไหวตรงข้ามไปกับทองคำอยู่แล้วก็ดูตัวนั้นเป็นหลักก่อนก็ได้นะครับเพราะจากที่สำนักข่าวมีการรายงานมาเนี่ยก็ไม่ได้มีการรายงานถึงเหตุผลที่ชัดเจนนะครับสะท้อนให้เห็นเลยว่าเนี่ยอาจจะเป็นเพียงแค่การเทขายทำกำไรตามหลักของเทคนิคก็ได้อย่างไรก็ตามครับในช่วงเช้าวันนี้ เอฟ เอ็กซ์ Street เนี่ยแจ้งว่าราคาทองคำเนี่ยให้จับตาดูนะครับบริเวณโลที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะเพราะว่าถ้าหลุดตรงนี้ไปได้เนี่ยหน้าบายก็คงจะมีปัญหาโดยเฉพาะใครก็ตามครับที่ติดอยู่บริเวณยอดดอยเมื่อวานที่ผ่านมาราคาทองคำเนี่ยขึ้นไปทำไฮใหม่อยู่แถวๆราวๆ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ก่อนที่จะมีการปรับตัวย่อลงมานะครับเกือบๆ ยี่สิบ เหรียญเลยทีเดียวตอนนี้นะครับราคาทองคำของเราเนี่ยเคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยหก นะครับก็ต้องจับตาดูกันต่อไปเรียกได้ว่านะครับบริเวณโซนแถวนี้มีแนวรับหนึ่งตัวต่ำกว่านี้ก็จะเป็นโซน หนึ่งพันแปดร้อยสอง หนึ่งพันแปดร้อย ที่เราได้คุยกับนักลงทุนเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับทีนี้บางคนถามต่อแล้วเขาจะฟื้นได้หรือเปล่าล่ะครับคุณถามว่าจะฟื้นได้ไหมเราไปดูยิวพันธบัตรก่อนครับยิวพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยเมื่อวานนี้ก็มีการปรับตัวย่อลงมานะครับในช่วงสองทุ่มเนี่ยทิ้งดิ่งลงมาเลยจากยอดของเขาเนี่ยบริเวณ หนึ่งจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ลงมาทำโลใหม่นะฮะลึกๆเลย หนึ่งจุด สี่ห้าหกเปอร์เซ็นต์ จากนั้นก็มีการ rebound กลับขึ้นไปครับใกล้เคียงกับยอดเดิมก่อนหน้าอยู่ที่ราวๆประมาณ หนึ่งจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ครับดัชนี Dollar Index เองเนี่ยก็มีการฟื้นตัวนะครับจากคืนที่ผ่านมา low ของเขาอยู่ที่ เก้าสิบห้าจุดเก้าเก้าเจ็ด ขึ้นไปทำ high ที่ประมาณ เก้าสิบหกจุดสองเจ็ดเก้า ตอนนี้ก็เริ่มทำการปรับฐานครับเราจะต้องลุ้นว่าดัชนี Dollar Index ในวันนี้จะขึ้นต่อเนื่องหรือเปล่าเพราะว่าถ้าดอลลาร์กลับขึ้นสู่บริเวณยอดบนอีกก็อาจจะกดดันทองคำให้ลงต่อเนื่องได้เหมือนกันแสดงว่าในเวลาปัจจุบันนี้เนี่ยทองคำอาจจะยังไม่ได้มีการทิ้งตัวอะไรมากมายยังไงก็อาจจะทำให้นักลงทุนนะครับสบายใจเพียงชั่วขณะเฉยๆสำหรับข่าวนอกตารางของเราในวันนี้นะครับไม่มีข่าวใหม่เลยจริงๆนอกเหนือจากการคอมเมนต์จากทาง ดับเบิลยู ที โอ ขออภัยครับ ดับเบิลยู เอช โอ ครับทุกท่านองค์การอนามัยโลกเขาออกมากล่าวไว้ว่าตอนนี้เนี่ยความเสี่ยงของโอไมครอนเนี่ยเขาเรียกใหม่แล้วนะฮะเขาใช้คำว่า very high เลยคือสูงมากครับตอนนี้อ้าวบางคนได้ยินแบบนี้แล้วแสดงว่าคนจะกลับมาวิตกกังวลกันอีกหรือเปล่าเพราะว่าถ้าจากการที่สำนักข่าวรายงานเหตุผลของดอลลาร์ที่แข็งค่าเขาก็บอกว่าสถานะตลาดพลิกเข้าสู่ risk off คนก็กลับมาถือครองสินทรัพย์ปลอดภัยทำให้ดอลลาร์แข็งอีกครั้งหนึ่งแต่ทีนี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องบอกกับนักลงทุนก่อนครับเวลาเจอข่าวแบบนี้สิ่งที่จะตอบคำถามกับนักลงทุนได้ดีที่สุดก็คือการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นเราก็ไปดูครับอย่างที่ผมบอกไปคือในช่วงเช้านี้นะครับดัชนีดาวโจนส์ฟิวเจอร์สเนี่ยยังไม่ได้มีการปรับตัวอ่อนค่าอะไรมากมายรวมถึงตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วด้วยเราคงจะต้องรอดูหลัง เก้าโมงครึ่งไปอีกทีหนึ่งว่าตลาดหุ้นเอเชียรวมไปถึงดัชนีดาวโจนส์ฟิวเจอร์สจะมีการโดนเทขายหรือเปล่าถ้าหากว่าไม่ได้มีการโดนเทขายแต่อย่างใดแสดงว่าตลาดอาจจะไม่ขานรับกับข่าวดังกล่าวนักลงทุนก็ไม่ต้องไปเทรดตามสถานะแบบ risk off นะครับก็คือเทรด risk on หนุนให้กับตลาดไปนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าทั้งหมดในช่วงเช้าวันนี้ครับสวัสดีครับ